หยุดในการเปรียบเทียบตัวคุณเองกับผู้อื่น หยุดในการเปรียบเทียบสิ่งที่คุณทำ การที่เราเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาค่ะ ย่อมทำให้ตัวเราเองรู้สึกด้อยค่า ไม่เห็นคุณค่า และก็สร้างความทุกข์ใจให้กับตัวเราในทุกๆวัน ไม่ว่าจะการเปรียบเทียบว่าเขาโชคดีจังเลยนะ ได้ออกไปใช้ชีวิต ได้ทำงานในสิ่งที่เขาอยากทำ ส่วนเราไม่มีอิสระเลย อยู่แต่กับที่บ้าน โชคดีจังเลยนะ เขาได้ไปทำงานหาเงิน ได้ใช้จ่ายอย่างคล่องตัวสะดวกสบาย แต่ละวันเราก็เลยจมอยู่กับความทุกข์ใจ และก็ไม่เคยค้นพบความสุขความสบายใจเลย เปรียบเสมือนดอกกล้วยไม้จะไม่ค้นพบความสุขเลย ถ้าดอกกล้วยไม้อยากเป็นกุหลาบ แล้วคุณล่ะคะ ตอนนี้ถ้าคุณคือดอกกล้วยไม้ คุณกำลังอยากจะเป็นดอกกุหลาบหรือเปล่า หากเราค่ะมัวแต่ค้นหาสิ่งที่เราไม่พอใจ ก็ย่อมทำให้เราเกิดความทุกข์ใจแล้วก็ไม่มีความสุขตลอดเวลาเลย แต่เมื่อเราค่ะมองหาสิ่งที่สร้างทำให้เรามีความสุข มองหามุมมองที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจเห็นคุณค่าในตัวเราเอง โชคดีจังเลยนะที่ฉันได้อยู่บ้าน ทำให้ฉันได้ใกล้ชิดคนที่ฉันรักในช่วงวัยสูงอายุ โชคดีจังเลยนะที่ฉันได้ดูแลเขา เพราะน้อยคนมากๆที่จะสามารถทำหน้าที่นี้ได้อย่างยอดเยี่ยม และฉันนี่แหละ สามารถทำหน้าที่นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ฉันภาคภูมิใจในตัวเองที่สุด เมื่อคุณหยุดเปรียบเทียบค่ะ แล้วมองหาความสุข มองหาความภาคภูมิใจ มองหาคุณค่าที่อยู่ในสิ่งที่คุณทำ มองหาคุณค่าของตัวคุณเอง เมื่อนั้นคุณก็จะค้นพบความสุขในทุกๆวัน